มาอัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันครับ เริ่มต้นกันที่ไปเบิงการสนับสนุนในการก่อสร้างหลุมหลบภัยตามแนวชายแดนนะครับ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ สู่ความผาสุกของพสกนิกรกองทุนหทัยทิพย์ครับ กองทุนหทัยทิพย์นะครับ เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์ตามพระดำริของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อซอยเหลือประชาชน และสนับสนุนดำเนินการด้านความมั่นคงและความปลอดภัยในภาวะวิกฤตต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดน ซึ่งทาง ทบ. นะครับ ได้มีการสนองพระกรุณาธิคุณ ด้วยการสนับสนุนในการก่อสร้างหลุมบังคนคู่บังเกอร์นะครับ หรือว่าหลุมหลบภัยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีแผนงานทั้งเบิด 2 แผนงานนำกัน แผนงานที่ 1 ก็คือการประกอบด้วยการก่อสร้างบังเกอร์จำนวน 50 แห่ง ให้กับฐานปฏิบัติการต่างๆ และการก่อสร้างหลุมหลบภัยขนาด 40 คน จำนวน 10 แห่งให้กับประชาชนตามแนวชายแดน แผนงานที่ 2 ครับ เป็นการปรับปรุงฐานปฏิบัติการเพิ่มเติมอีกจำนวน 278 แห่ง และเมื่อวันที่ 15 ถึง 17 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา พลโทธีรพล ศรีเกษม จกกช. และคณะครับ เพิ่นก็ได้ลงไปตรวจเยี่ยมการก่อสร้างหลุมหลบภัยขนาด 40 คน และกับบังเกอร์ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี โดยได้มีการรับฟังการบรรยายสรุปการปฏิบัติงาน และก็ให้คำแนะนำกับหน่วยงานการก่อสร้างให้เป็นไปตามรูปแบบและก็มาตรฐานการก่อสร้างที่กำหนดไว้ครับ